สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิมาเบิ่งพรานป่าสิขึ้นไปหาเห็ด
เออ
มันขึ้นได้บ่ล่ะ
เออ เออ
พี่มันต้องขึ้นฝั่งพี่ไอ้หนุ่ม ดินสไลด์ มันสไลด์ใหม่บ่น่ะ
บ่ บ่รู้
<laughs> เห็ดระโงกจ้าทุกคน ไปเบิ่งว่ามันออกไป มื้อนี้ปล่อยให้พระเอกลุยเดี่ยวจ้ะ
เนี่ยคือสั้นแต่วะ
ฮะ
คือสั้นแท้
มันดินสไลด์เด้ บ่รู้ว่ามันอันสั้นกว่าเก่าบ่ บ่ได้ขึ้นไปโดนแล้ว หาจับหญ้าหั่น ขึ้นบ่ใส่ถุงมือเนาะ อ้ายใส่ถุงมือบ่น่ะ
บ่
โอ้ย ได้บ่เนาะเห็ดเนาะ มาทางซ้ายมันสิมีหม่องขึ้น ย่างมาทางซ้ายพี้ มันสิเป็นฮอยขึ้นอยู่ บอกไปทางซ้ายคือไปทางขวาเนาะ เห็นแต่ต้นไม้สั้นๆ เห็นทางขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
นั่ง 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 อยู่นี่นะ อยู่นี่นะ บ่ไป บ่ไป นั่งลง
เอา คนคือบ่ปากละหน่อย ไอ้หนุ่ม เอา
เออ
คือบ่ปาก คุณแม่ย่างไปขึ้นทางคุณน่ะ
เออ เราสิหาทางขึ้นเอาดอก จะมาแต่ง
เอา เอา อีหนม อีหนมมันคิดว่ามีอีหยังอยู่ทางหั้น
โจโจโจ
โอ้ย ปุ่น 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 ปุ่น
โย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 
เดี๋ยวก็หลุดมือ หนุ่ม บ่แม่นไผเด้นั่น หนุ่มไปหาเห็ด โอ้ย หูดีคัก
สิกำปากไว้ก็บ่ให้กำเลย ตัวไหน ตัวไหนมา
ดมกินแล้ว ดมกินแล้ว ฮู้แล้ว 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 เห็นบ่
บ่
แต่เก่ามันอยู่หม่องนั่นล่ะ
ละเงียกอีหยังเด้
บ่มีไข่เลย
นี่ ย่างมาทางนี่ไอ้หนุ่ม
ทางหลังน่ะ
ทางหลัง ย่างกลับมาทางหลังขึ้นไปหั่นน่ะ
บ่มี
โอ้ แต่ว่าปีนี้
เดี๋ยวหาก่อน
หาก่อน ไหน ไหน ไหน
ไปแล้ว
โอ้ย ลูกกูอยู่บ่ได้
อย่าขึ้นไปเด้
แปลว่าขึ้นเขาปะ
หน่อยจับมันหน่อยดี มันเห็นต้นไม้อยู่พื้นมั้งคะ
มีแต่เห็ดเผิ้งวะ
เอาเบิ่งดูล่ะ
มีแต่เห็ดเผิ้ง
ตอนเน่าแล้ว
นี่ นี่ ย่างมาทางนี่ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เห็ดระโงกมันออกอยู่แถวนั่นล่ะ บ่มี ปีนี้เห็ดระโงกบ่ทันได้ออก
โอ้
อ้ายกับน้องคู่นี้เตะหัวเตะหัว ตัว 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 ยังวะ ย่างไปทางใดแล้วเนาะ ผู้หาเห็ด
บ่มีฮอดกลิ่นเห็ดวะ
บ่มีเห็ด
กลิ่นก็บ่มี
แสดงว่ามันยังบ่ออก
มันยังบ่เอาแหม กลิ่นอับกลิ่นหยังก็บ่มีเลย
แสดงว่ามันยังบ่ออกล่ะซั่น บ่มีเป็นไอ้เยื่อขาวๆเขียวๆเลยบ่
บ่ บ่มีร่องรอยเลยวะ
พลเอกส้มจุย
ยายอันนี้บ่
อืม
บ้าแล้วซื้ออีหยัง
กระนุยทมทรม
นี่สักอย่าง <coughs> กำลังลงมาแล้วพี่น้อง บ่ได้เห็ดจักดอก
สองทุ่มมันสิบ่ได้อาบไหมบอกว่าน้ำเดียว ว่าน้ำบอกก็สิบ่ได้อาบไหมเขาเหรอ มันฮ้อนเจ้
กำลังหาทางลง
สิได้ขึ้นไปหดผักกันดอกมื้อนี้
บ่เกี่ย
บ่ได้หดผักมาโดนแล้ว
บ่เกี่ยเลยสิบ่ใหญ่ สิเก็บข้าวโพดนำอยู่มื้อนี้ เอ้า อยู่ไสล่ะ คนคือบ่โผล่จักเทื่อ
บ่แม่นตอดงูแล้วติ เอาไหม เอา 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 ไป เอาไอ้หนุ่มเราไปใส่เหรอ
นี่กำลังมา
เฮ้ย หนุ่มเดียว ไม่ ไม่
มันฮู้อยู่ว่าเป็นไอ้หนุ่ม
หมางู
โอ้ย
เอาไหม เอาไหม
ไผล่ะ
เอามัน
ไผล่ะ
เอา เอาเร็ว เอาแม่ เอาแม่ โอ้ย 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 บ่มีได้ไหวหนุ่ม
บ่ได้เห็ดหลินจือ
เห็ดหลินจือ เห็ดแดงบ่
เห็ดหลินจืออีหลีนี่แหล้ว
เอ้ย หลินจงหลินจือใส่
ของแท้เลยแหล้ว
ควร จะเอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะ
ดองเหล้าเขาแหล้ว
โอ้ย หาเฮ็ดไปทั่วเด้อ เพียงวันค่าโยเด้อ ใส่มาโชว์ผลงานดู อิหยังเขียวๆ หั่น
เกาลัด
ต้นมันอยู่ไส
เด้อ แม่นหมดนี่ล่ะ ใบน้อยๆ เขียวๆ
โอ้ย ขึ้นไปเก็บนี่แล้วคั่น
บ่ หมากบ่ตึง
งามๆ เห็ดหลินจือ
ข้ามตอนนี้
เห็ดหลินจือ
นี่ของแท้
มันแม่น
ก้านนี่เป็นจังซี่ เอาเปิดเบิ่งในเน็ต
ไม่กล้ากิน
บ่ มันนั่น เขา
แต่ว่ามันคือแข็งแต่ว่า
เขาเอานี่มันแม่อุ้ม เขาบ่ได้เอาอันนี้ไปกิน
เสื้อใบเบิ่งแข็งแข็งคือ
มันสิเป็นผง หม่องนี้มันออกแล้วมันสิเป็นผง
ใบเบิ่งเหงา คือไม้นี่
มันสิเป็นผงแล้วเขาขูดเอาผงมันเนี่ย
เอา มันสิหอมบ่
ไปเฮ็ดยา
ยาหอม
มันสิเป็นผงเป็นฝุ่นสีน้ำตาลอยู่นี่
อู้ แต่ว่าแข็งว่ะ ว่ามันใหม่ว่ะ
แล้วของแท้
แว่นต้นใหม่ว่ะ
เห็ดหลินจือ
ผลสรุปแล้วเห็ดระโงกไม่ได้สักดอก
บ่มี โอ้
จบการรายงาน จบการรายงานค่ะทุกคน <laughs> ไปแล้วจ้าทุกคน มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า
ไป
บ๊ายบายค่ะ
กลับบ้าน